อุ้ยเขาแสง
Following the light that sets me free.
โจ3 ทุ่มแล้วครับ <laughs> ลุยครับลุย ถุงแรกมาแล้ว ถุงสองโอ้โหโอ้โหโทรโข่งยันบาร์เต็มเลย อุ้ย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  อุ้ยได้กล่องมา นี่ เราได้ยาคืนชีพ เต็มครับกระเป๋าเต็ม เฮ้ยได้ขวดมานี่ ได้ขวดมาขวดหนึ่งครับเห็นเมื่อกี้ ผมเห็นได้ขวดมาขวดหนึ่ง โอ้ยทุนม่วงสามอัน
เอ๊ะทำไมผมดูไม่ได้ฮะ
อ้าวทำไม ผมดูไม่ได้
ใช่
เฮ้ยได้ทุนม่วงสามอัน กล่องอะไรครับคุณโจสองกล่องอ่ะ
อ่ะ ขึ้นแล้วครับ <coughs> ยาดำ
เซิร์ฟเต็มเลย
โอ้ย แค่ยันในนี่ก็รวยแล้วครับ
ได้ตั้ง6 ใบ
<laughs> เป่า
โอ้ย ได้ทุนม่วง6 ใบก่อน เอ้ยทุนม่วง3 ใบ กล่อง
อุ้ยมาแล้วอุปกรณ์ ซาลาเปาอีกเหรอ
ผมกลัวจะไม่ใช่ผมกลัวจะเป็นเบ็ดนั่นน่ะ
นี่คือรวนเลยใช่ไหม
100กล่อง100กล่องมันต้องมีสักอันสองอันอะที่หลงมาสิ เอาละ
โอ้ไม่ได้เลย
โอ้ยทุดม่วงยาวครับได้ทุด
อุ้ยเขาแสง
อุ้ย เขาฟ้าเขาฟ้า
เย็ดดู
เขาฟ้าเขาฟ้า
ระดับพิเศษเอาว่ะ
เฮ้ยพิเศษ เขาฟ้า โอ้ยใบเยอะเลยใบแต่งตัว ได้ป้ายทองมาสองอัน
กุญแจคลังก็ซื้อขายแพงอยู่
ใบนี่ขายใบเท่าไหร่ครับ
โอ้
แค่ยันก็คุ้มแล้วมั้งแน่
โอ้เรียบ ยัน